ไฮ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมก็โดนจับมาขังในคุกนะครับนั่นก็คือเป็นตำรวจหญิงนั่นเองนะครับที่จับผมขังในคุก ดังนั้นเราจะต้องหาวิธีออกจากคุกนี้ให้ได้ เฮ้ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าดื้อไม่งั้นแกก็จะโดนจับขังจนลืมไปเลย งั้นเราต้องหาทางนี้นะทุกคนอันนี้คืออะไรเอ่ย Skibidi Toilet โอ้ย Skibidi Toilet คือตำรวจหญิงนะครับ อันนี้คืออะไรให้เราเก็บเค้กเออกิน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 นี่นี่นี่เอ้ยเราเจอกุญแจแล้วเฮ้ยได้เวลาไขกุญแจอาชีพนี่ลงไปอ้าวมันไม่ใช่กุญแจนี่หว่าไปที่ขุดดินเฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยนี่หว่า ดังนั้นเราจะต้องแหกคุกหาทางออกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยต้องกระโดดรีบกระโดดเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบตกลงไปเด้อเฮ้ยจะบอกแล้วว่าให้รีบๆตามฉันมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะระเบิดปะเนี่ย หวัดดีเด็กน้อย เอ๊ะนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ออกมาทางนี้แกเจอฉันแน่ฉันดักแกอยู่ด้านหน้าเฮ้ยด้านล่างนี้ก็เป็นลาวาด้วยนะสิงั้นเราจะต้องกดปุ่มนี้ใช่ไหมอะจึ๊บ แล้วเกิดอะไรขึ้น มีให้โดดนะครับทุกคนอะจึ๊บนี่กระโดดกระโดดอะจึ๊บโอ้ยหลอดเฮ้ยแล้วก็กดปุ่มนี้เปิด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 อะจึ๊บมีอะไรเกิดขึ้นประตูกำลังเปิดแล้วโอ้ยช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันโดนสาวสวยหลอกฉันมาจับขังไว้ที่นี่ โทษทีนะตอนนี้ฉันขอหนีก่อนดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจหญิงจะตามเรามาทันเฮ้ยหนีไปดีกว่าได้เวลาขึ้นไปด้านบนจึ๊บเอ้าไม่ถึงเหรอเฮ้ยตามฉันมานี่ตามฉันมานี่ฉันอยู่ตรงนี้โอเค แล้วก็จากนั้นก็ทำไมลงมาข้างล่างอะชึบไอ้เด็กน้อยเจอแล้วมีคนแหกคุกหนึ่งอัตรามีคนกำลังแหกคุกจะหนีไปไหนเอ้ยหนีแล้วโอ้ยปีนปีนปีนวิ่ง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 ขึ้นมาได้ไหมเฮ้ยโถ่เอ้ยเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะถ้าแกตกลงมาแกโดนแน่ เดี๋ยวขอเปิดปุ่มนี้ก่อนคืออะไรอะจึ๊บอ๋อเป็นที่ให้เราจะต้องกระโดดปีนขึ้นไปนั่นเองนะครับทุกคนมาเราต้องเหยียบตรงนี้แล้วก็กระโดดอะจึ๊บโอ้ยได้อยู่โอ้โหทำไมตรงนี้มันยากจังอะทุกคนอันนี้คืออะไรปุ่มอะไรกดยังไม่ได้โอ้โหตรงนี้กระโดดยากนะครับกระโดดถึงไหมเอ้ยถึงด้วยโอ้ยเกือบไม่รอดโถ่เอ้ยอุตส่าห์รออยู่ข้างล่างเฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูห้ามโดนเลเซอร์นี้ถ้าโดนเลเซอร์นี้แกจะตายทันทีแกจะไม่รอดเดี๋ยวเลเซอร์ใจเย็นเพื่อนเลเซอร์ จากนั้นนะครับเข้าประตูไหนประตูนี้ได้ไหมลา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 มาเล่นน้ำด้วยกันไหมจ๊ะเอ้ยเราสามารถเล่นน้ำด้วยกันได้หรอขอเล่นน้ำหน่อยได้ไหมเฮ้ยไม่ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือเฮ้ยหวัดดีช่วยฉันหน่อยฉันอยากจะออกไปจากที่นี่อ่ะช่วยฉันหน่อยได้ไหมอ่ะจะต้องช่วยยังไงหรอครับเนี่ยให้ผมช่วยยังไงอ่ะผมมีเก้าอี้หนึ่งอันน่ะแล้วเอาไปวางตรงไหนเอ่ยเก้าอี้วางไหนครับทุกคนเอ้าไปไหนเพื่อนนะเหรอ ฉันบอกว่าช่วยฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากจะออกไปจากที่นี่เอ้ยเก้าอี้เราจะต้องอ๋อเจอแล้ววางตรงนี้เหรออ๋อ รู้แล้วเราจะต้องเอาเก้าอี้มาวางตรงนี้ครับคนนี่เลยวางได้ไหมอะชึบแล้วก็ปีนปีนปีนโอ้ยเก้าอี้หล่นเอ้ยเก็บใหม่เก็บใหม่เอ้ยขอไปก่อนนะเพื่อนโอ้โหช่วยฉันก่อนฉันอยากไปด้วยช่วยฉันก่อนได้ไหมอ่ะฉันขอไปด้วยได้ไหมเฮ้ยไม่ได้เพื่อนขอหนีก่อนแล้วกันอันดับแรกเปิดประตูเปิดประตูอะชึบเปิดเปิดเปิดโอเคไปแล้วนะเอาเฮ้ยไม่ได้หรอต้องสามอันเลยเหรออะชึบได้ไหมไม่ถึงนะครับเอ้ยอะชึบได้แล้วโอ้โห ด่านนี้โคตรยากเลยนะครับเฮ้ยแกจะต้องเอา ที่สะพานนี้ไปตั้งแล้วก็เหยียบมันจึ๊บนี่เป็นสะพานนะฮะ เราจะต้องเอาสะพานนี้นะครับคนไปวางแล้วก็เหยียบเอ้ยเดี๋ยวค่อยๆวางค่อยๆวางได้ไหมตรงนี้จึ๊บโอ้โหข้างล่างนี้โอ้โหเหล็กโคตรแหลมเลยแล้วก็ยังไงอีกอะทุกคนแล้วก็หยิบอันนี้เหรอโอเคแล้วก็หยิบอันนี้ต่อนะครับจากนั้นก็หยิบอันนี้ไปวางเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเฮ้ยแล้วก็ไปวางตรงไหนอะอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วตัวทีเพื่อนวางที่ดีกว่า ทางออกตรงนี้นี่เองนี่เจอทางออกแล้ว เฮ้ ทางออกตรงไหนน่าจะเป็นประตูเหรอเปิดประตูหน่อยนี่เปิดประตูเปิดประตูอะจึ๊บทางออกนี่ไงเจอแล้วเอ้ยโอ้ยช่วยตากับยายหน่อยหน่อยไหมตากับยายอยู่ที่นี่มานานแล้วเฮ้ยนี่มันเป็นคนหลอกเราปะเนี่ยไม่ช่วยตากับยายก่อนอย่าเพิ่งไปเฮ้ยไปก่อนละตากับยายผมขอโทษด้วยละกันผมต้องรีบหนีออกจากที่นี่ไม่งั้นตำรวจหญิงตามผมมาแน่เอ้ยจึ๊บอะจึ๊บกระโดดกระโดดกระโดดอะจึ๊บอะจึ๊บเฮ้ยโอ้โห โอ้มันพังด้วยครับทุกคนเราต้องรีบวิ่งด้วยโอ้โหแล้วก็ตรงนี้นะยากเราต้องรีบกระโดดไม่งั้นมันจะลงไปโดนลาวาข้างล่างนะครับนี่โอ้โหไม่งั้นเราตกน้ำจมตายแน่เลยเฮ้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 ยเจอแล้วเจอแล้วมาอยู่ตรงนี้เองไอเด็กคนนี้เฮ้ยมันเจอเราแล้วตกลงไปแล้วเอ๋โดนไหมเลยนะครับมันเกิดตรงไหนอ้าวเกิดตรงนี้ยังได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนฮะจะไปไหนมานี่มาให้ฉันจับซะดีๆเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเราเจอมาแล้วว่ามันอยู่ด้านหน้าเรานู่นเลยนะครับนี่เฮ้ยหนีก่อนดีกว่ารีบหนีก่อนไม่งั้นตามมาแน่เลยเอ๊ะเราจะต้องกระโดดตรงนี้เหรอโอ้โหสูงจังเลยเพื่อนสูงจังเอ้ยได้อยู่เอ้ยตกโอ้โหสูงเกินเฮ้ยฉันบอกแล้วว่าที่นี่ไม่มีใครสามารถหนีไปได้ยอมให้จับฉันดีๆเราจะไปทางไหนอะทุกคนมีสองทางอะอันนี้คืออะไรไปได้ไหมทางนี้ก็ไปได้นะครับเดี๋ยวผมขอโอ้โหต้องรีบวิ่งตรงนี้โอ้ยระเบิดระเบิดเฮ้ยต้องรีบวิ่งแล้วเฮ้ยมันจะพัง ยังไงอันนี้คืออะไรแล้วผมจะกลับยังไงล่ะทีนี้เอ้ยเพื่อนทางออกอยู่ไหนอ๋อปีนเหรอ ไม่ได้นะครับโอ้โหผมมาผิดทางเฮ้ยต้องรีบวิ่งกลับแล้วมันจะพังนี่รีบวิ่งรีบวิ่งเดี๋ยวมันจะพังเอ้ยมันจะพังแล้วกระโดดจึ๊บโอ้ยมาผิดทางโถเอ้ยอุตส่าห์ทางแคบๆเราก็แอบเข้ามาทางออกทางนี้นี่เองนะฮะ ลงไปข้างล่างอาชึบแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยรับอยู่รับอยู่ช่วยฉันหน่อยเพื่อนช่วยฉันทีเฮ้ยโอเคโอเคเพื่อนมาเร็ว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 เฮ้ยมาเจอแล้วโอ้ยมาดิเจอแล้วมีคนแหกคุกอัตราเพื่อนออกมาแล้วออกมาจะช่วยเราเพื่อนวิ่งวิ่งแล้วเพื่อนเร็ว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 วิ่งวิ่งวิ่งช่วยฉันหน่อยเพื่อน ต่อยเลยนี่แหละ เย้ เราต่อยมันชนะเฮ้คืออะไรเราสามารถได้กุญแจนะฮะทุกคนนี่ได้กุญแจแล้วเอาไปเปิดทางออกอ่ะจึ๊บประตูเปิดได้ยัง เย้ประตูเปิดแล้วทางออกอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ว่าแต่ทางออกอยู่ตรงไหนเอ่ยเอ๋ ขึ้นรถไฟเหรอ คือขอขึ้นรถไฟหน่อยได้ไหมอ่ะจึ๊บไปแล้วนะ bye bye หาออกจากคุกแล้วตอนนี้นะครับเรากำลังนั่งรถไฟหลบหนีนะครับจากการจับกุมของตำรวจหญิง สถานีได้ถึงแล้วให้ลงตรงนี้มาถึงได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้เหรอครับเนี่ยเฮ้ยหาทางออกก่อนช่วยเปิดประตูหน่อยสิ เฮ้ยอะไรเอ๊ะหวัดดี ไอเด็กน้อยมานี่แฮ่จับได้แล้ว เราโดนจับแล้วครับทุกคนยังไงล่ะเนี่ยโดนจับอยู่ตรงไหนอะตอนนี้เอ๊ะมานี่เอ้ยทุกคนเราต้องรีบใหม่เดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนกระโดดหนีกระโดดหนีกระโดดขึ้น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 ด้านบนอ๋อเอ้าไม่ทันรู้ละเราจะต้องขึ้นด้านบนนะครับทุกคนไม่งั้นเราก็จะโดนจับแบบนี้ เอาใหม่3 2 1วิ่งนี่ไงเจอแล้วทางออกเฮ้ยมานี่ลงมานี่มาให้ฉันจับซะดีๆจะหนีไปไหนมีผู้คุมแหกคุกหนึ่งอัตรามีเอ้ยนักโทษแหกคุกหนึ่งอัตราเอ้ยหนีก่อนละกันไม่ทันแล้วแหละเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยลมเป่าโอ้ยชุบเอ้ยชุบชุบชุบเอ้ยต้องกระโดดต้องกระโดด ชึบอยู่ตัวนี้ต้องกระโดดนะครับทุกคนโอ้โหดูท่าวิ่งอย่างกับนารูโตะอาชึบวิ่งก็เท่เลยโอ้วิ่ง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 แล้วก็กระโดดอาชึบนี่โอ้โหลมพัดนะครับทุกคนตอนนี้เราไม่สามารถหยุดได้นะครับเพราะว่าเอ้ยกระโดดไม่พ้นโอ้โหเรียบร้อยนี่แสดงว่าเราจะต้องกระโดดลงไปใหม่เหรอตรงไหนอะตรงนี้เอาเพื่อนอาชึบกระโดดลงมาอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละมา กระโดดอาชึบนี้กระโดดนะครับตรงนี้คือเป็นด่านที่เราจะต้องกระโดดอาชึบตามลมนะครับเพราะว่าลมมันจะพัดเราไปด้านหน้าเราไม่สามารถเจ้ยหยุดนิ่งได้เราจะต้องวิ่งตลอดเวลาโอ้ยรอดแล้วเกือบไม่รอดเดี๋ยวลงข้างล่างก่อนเอ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเจอไหมเจอเราไหม ฉันกำลังทำเฮ้ยเจอแล้วมีนักคุกแหกโทษมีนักคุกแหกโทษเอ้ยเอาปืนเอาปืนเอาปืนเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห จะบอกแล้วว่าหนีไปไหนหนีไม่พ้นหรอกโอ้ยเราโดนจับได้ทุกคนเดี๋ยวเรารีบเอาปืนก่อนอันดับแรกเราจะต้องรีบเอาปืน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 อยู่ไหนปืนต้องมาแล้วเพื่อนปืนเอาปืนมาปืนปืนปืนอยู่ไหนเอ่ยเอ้ยมาแล้วอ่ะเอ้ยเอาได้ปืนแล้วได้ปืนได้ปืนได้ปืนแล้วยิงนี่นี่นี่ยิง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 เอ้ยติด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 โอ้ยเราโดนจับได้นะครับโอ้โหวิ่งหนีไม่พ้นอ่ะเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยเอาใหม่รอบนี้ไม่พลาดแน่นี่ยิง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 นี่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 โดนไหมโดนไหมโดนนี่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 เอาไปกินไอ้ตำรวจผีบ้านี่ไอ้ตำรวจเอาไปกินซะอะไร มีเด็กแหกคุกจะไปไหนเอาไปกินนี่อ้วนๆเลยเฮ้ยโอ้ยโดนจับอีกแล้วอ่ะทุกคนทำไมเรายิงมาไม่เป็นไรเลยวะเนี่ยเฮ้ ขอแก้มือหน่อยซิมานี่ตำรวจนี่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 เอาไปกินนี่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 เอ้ยจะไปไหนจะไปไหนมานี่มานี่ให้ฉันจับกินซะดีๆมานี่ เอาไปกินซะเป็นไงโอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเย้ได้กุญแจแล้วกุญแจสีเขียว ได้เวลาเปิดประตูแล้วชึบมีอะไรเกิดขึ้นเลย ด่านนี้คือด่านทำอะไรวะด่านนี้คือทำอะไรเอ่ยด่านนี้เราจะต้องขับรถเหรออาชีพมาได้เวลาพุ่งกระดู แง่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 โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโคตรซิ่งเลยนะครับเราต้องค่อยๆขับนะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยตกตกตกโอ้ยเฮ้ยขับแรงเกินเอาใหม่เฮ้ยเราต้องค่อยๆขับนะครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บเดี๋ยวเบรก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 เอียก กระจึบนี่แล้วก็เบรกเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน let's go จะเบรกเอ้ยเกือบตกกระตึก let's go เอ๊ะตกแล้วโอ้ยด่านนี้ก็ยากเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ยมาผิดฝั่งเอานี่ไงเจอแล้วไปเลยนี่ นี่จึ๊บเฮ้ยเกือบไม่รอดนะครับเนี่ยเอ้าเดี๋ยวโอ้ยไม่รอดจริงๆด้วยโอ้โหนึกว่าเรารอดแล้วโอ้ยฉันบอกว่าให้ขับดีๆไงเอ้ยได้เลยเพื่อนนี่เฮ้ยมาละมาละแล้วคือตรงนี้ครับเราก็ค่อย speed นะครับตรงนี้ speed จึ๊บนี่ เป็นตรงที่เราจะต้อง speed นะครับแล้วก็ speed ตรงนี้ speed ตรงนี้ อะจึ๊บนี่ แล้วก็ speed ด้านบนนะครับอะจึ๊บนี่ รอดแล้วรอดหรือยังเฮ้ยยังไม่รอดแล้วเนี่ยโอ้โหด่านนี้โคตรไกลเลยนะครับเนี่ยด่านนี้อะจึ๊บนี่ยังไงล่ะเพื่อนอะจึ๊บจึ๊บถึงอยู่ถึงอยู่อะจึ๊บนี่เฮ้ยโอ้โห เราจะต้องขับรถไปเรื่อยๆหาทางออกทางออกอยู่ไหนเอ่ยอะจึ๊บเอ้ยเกือบไม่รอด เรียบร้อยเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับต่อมานะครับเราจะเจอกับอะไรบ้างวะเนี่ยจะต้องกระโดดเหรอกระโดดอะตึง อะตึง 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 อะตึงเอ้ยเดี๋ยวตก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 ตึงเอ้ยเจ็บ รอดแล้วหนึ่งที่จากนั้นแกจะต้องลงไปข้างล่างนี้ไม่งั้นไม่รีบลงไปแกจะโดนจับทันทีเจ็บเราต้องรีบลงมาแล้วครับเอ๊ะเอ๊ะลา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 เฮ้ยตอนนี้เฮ้ยขอดูกล้องวงจรก่อนเอ๊ะทุกคนมันเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้คืออะไรคืออะไรเอ่ยอันนี้คืออะไรคืออะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไรรีบด่วนเลยทำอะไรเพื่อนเอ๊ะ ทำอะไรไม่ได้เหรอ ว่าแต่สวัสดีครับทางออกทางไหนแล้วครับอ๋อแล้วอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนแหกคุกมีคนแหกคุกตอนนี้เอ้ยทุกคนเราต้องทำไมอะทุกคนเอ้ยกระโดดกระโดดหลบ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 อะไรครับนี่โอ้ยโดนจับได้ว่าแต่ด่านนี้เราต้องทำอะไรปะเนี่ยเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรให้ทำเลยอะด่านนี้ เอาไปโอ้โหกระโดดไกลเลยฮะทุกคน อะจึงโอ้โหกระโดดไกลเลยครับเนี่ยอะจึงนี่อะจึงเดี๋ยวเดี๋ยวกระโดดเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนใจเย็น อะตึง แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะต้องไปทางไหนเอ่ยอ๋อทางออกเหรอเอ๊ะทำไมดูเหมือนว่าเรากลับมาทางเดิมวะนี่โอ้ยเรากลับมาทางเดิมโอ้ยมาผิดฝั่งนะครับโอ้โหอะไรครับนี่อ่ะกลับไปก่อน ที่จริงเราจะต้องอยู่ฝั่งนู้นถูกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเราจะกลับมาทำไมวะนี่ นี่ให้มาเกิดใหม่ตรงนี้เลย แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้นะครับอะจึ๊บนี่ลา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 จะกำลังควบคุมอยู่ตอนนี้เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราจะต้องหาทางออกอะทุกคนเนี่ยมันกดไม่ได้ทุกคนกดยังไงวะเนี่ยเฮ้ยกดตัว E กดตัว E อ่ะกดตัว E แล้วเกิดอะไรขึ้น ออกไปได้ไหมไม่ได้นะครับผมกดตัว E แล้วว่ามันไม่ออกอะทุกคนเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนี่นี่นี่กดตัว E แล้วนะครับทุกคนเฮ้ยมันบอกว่าให้กดตัว E นี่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 กดตัว E แล้วเพื่อน ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยมาได้ขอสู้กับตำรวจหน่อยละกันตำรวจมานี่ฮัลโหลสวัสดีวันนี้ตำรวจทำอะไรอยู่หรอเฮ้ยอย่ามาพึ่งกวนฉันได้ไหมฉันกำลังทำงานอยู่เอ๋ เขาน่าจะไม่รู้นะครับว่าเราคือผู้ที่แหกคุกมานะฮะเฮ้ยมายังตำรวจมายัง ยังไม่มายังไม่มายังไม่เจอเรายังไม่เจอเราเฮ้ยตอนนี้เราต้องไปทางไหนอ่ะมันบอกว่าให้ชี้ลูกศรมาทางตรงนี้เหรออ๋อปีนเหรอปีนเหรอต้องปีนเหรอเฮ้ยจะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนี่ต้องปีนใช่ไหมผมปีนแล้วทุกคนเฮ้ยลงมานี่เฮ้ยมีคนแหกคุกมีคนแหกคุกฉันเจอแล้วฉันดูในกล้องวงจรฉันเห็นอยู่มีคนแหกคุกเอ้ยผมปีนมาแล้วทุกคนเดี๋ยวหาทางออกอ๋อทางออกตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยทางออกตรงไหนวะปีนขึ้นมาแล้วปีนขึ้นมาแล้วเอาตามลูกศรมาแล้วครับนี่คืออะไรนี่คือถังสีเหรอ อาจึ๊บนี่ได้มาแล้วได้ถังสีแล้วจากนั้นก็แล้วก็เทน้ำเหรอตีสนามมานี่มานี่นี่ เรียบร้อยเย้ ในที่สุดเราก็หาทางออกจนเจอ ผมก็ได้หัวของตำรวจมาแล้วนี่มันคืออะไรมาเนี่ยกุญแจไหมเอ่ยน่าจะเป็นกุญแจนะฮะ จริงด้วยโอ้โห ทางออกโคตรยากโอ้โหทางออกตรงนี้นี่ต้องกระโดดมาเพื่อนอันนี้คืออะไรกินโอ้โหกินน้ำเหรอชึบชึบนะแล้วก็จะวิ่งเร็ววิ่ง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 ต้องวิ่งแบบนี้แหละชึบกระโดดชึบกระโดดชึบอันนี้ก็เด้งดึง ได้เวลาวิ่งหนีแล้วต้องวิ่งหนีเร็วที่สุดนะครับทุกคนเมื่อกี้เราโดนตำรวจจับได้แล้วรอบหนึ่งรอบนี้เราไม่ยอมแน่นอนวิ่งกระโดดเจอโอ้โหไกลจังเลยทางกระโดด โอ้ยเหนื่อยเฮ้ยเหนื่อยจังแล้วเนี่ย มานี่โอ้โหเจอแล้วนะครับทุกคนตำรวจตัวโคตรใหญ่เลยนะฮะ เราต้องออกทางนี้ไหมเอ่ยจึ๊บเปิดประตูเปิดประตู นี่เปิดประตูทางนี้แล้วก็อันนี้คืออะไรอันนี้คือ reset นะครับเอ้าคืออะไรวะเนี่ยเราจะต้องเอาสิ่งของเหรอเอาสิ่งของบางอย่างแน่เลยนะครับทุกคนเอาไปวางเหรอผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับเอาไปวางให้มันจับเหรออ่ะเอาไปกินเพื่อนอ่ะเอาไปกินยังไง เฮ้ยปืนมีปืนด้วยปืน ปืนไม่มีลูกอ่ะเรายิงได้ไงวะเนี่ยปืนไม่มีลูกอะไรเล่านี่ ชอบกินอ่ะ นี่อร่อยจังเลยเอ้ยแสดงว่าเมื่อกี้ผมโดนจับกินนะครับ งั้นเราจะต้องเอายังไงเพื่อนเอาลูกปืนไปใส่อ๋อ เราจะต้องเอาลูกปืนไปใส่นะครับเดินกลับทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเอาลูกปืนไปใส่แล้วก็ยิงนะครับทุกคนแล้วว่าแต่ลูกปืนอยู่ไหนล่ะทีนี้เอ้ยเวรกรรมลูกปืนอยู่ไหนเอ่ยลูกปืนอยู่ไหน ลูกปืนอยู่ไหนนะเอ้ยว่าแต่เพื่อนเอาลูกปืนมาตรงไหนอะลูกปืนหายเฮ้ยลูกปืนอยู่ไหนเอ่ยไม่อยู่ด้วยนะสิเฮ้ยผมจะบอกนะว่าอยู่ด้านบนนี้ลูกปืนอะเอ๊ะลูกปืนอยู่ไหนว่าลูกปืนอันนี้คืออะไรทางอะไรเอ่ยเดี๋ยวผมขอขึ้นไปทางนี้หน่อยละกันนะฮะว่ามันสามารถขึ้นไปได้หรือเปล่าอะชึบแล้วก็วางตัวนี้ได้ไหมไม่ได้อะชึบได้ไหมอะชึบได้อยู่นี่ เอ๊ะนี่อีกหนึ่งทางนะครับที่เราเข้ามาได้ว่าแต่เราติดอีกแล้วโอ้โหทางออกไม่ได้นะครับทางนี้ทางตันนะครับไม่ตันหรือเปล่าเฮ้ยไม่ตันนี่เจอแล้วอะไรวะเนี่ยลูกปืน เจอแล้วเอ๊ะเมื่อกี้มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับต้องลงไปตรงนี้เหรอลงได้ไหมลงได้หรือเปล่าลงไม่ได้นะครับเดี๋ยวขอเก็บลูกปืนก่อนชึบแล้วก็ลงไป ชึบนี่ เจอแล้วแฮ่เตรียมเอาลูกปืนไปกินเลยนี่ยิงตูมยิงใส่ตาโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยมีคนยิงใส่ตาช้อนเฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ bye bye ไปก่อนนะอ้าวโอ้โหกว่าจะถึงทางออกปะเนี่ยไอ้คือทางไหนเอ่ยฮะทุกคนเราจะต้องเปิดตรงนี้ใช่ไหมเปิดสวิตช์อะจึ๊บนี่สวิตช์เปิดหรือยัง เอ๊ะอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหด้านบนนะฮะ เราจะต้องขึ้นไปด้านบนนะครับทุกคนเพราะว่าสวิตช์หนึ่งอันอยู่ที่ได้เอ้ยกระโดดเลย ไม่เป็นไรขอกระโดดใหม่อีกสักรอบหนึ่งกระโดดอาจึบนี่ กระโดดอาจึบนี่ บอกเลยว่าสบายมากแค่นี้แล้วก็มาเปิดสวิตช์ตรงนี้อาจึบ ตอนนี้ประตูน่าจะเปิดแล้วนะครับทุกคนมาจากนั้นก็กระโดดลงอาจึบแล้วก็วิ่งเข้าประตูเลยโอ้โหอ้าวแล้วก็ให้เลือกสีด้วยว่าจะเลือกไปทาง ตำรวจหญิงหรือว่าตำรวจชายดีนะมีอะไรให้เราเลือกไหมอ่ะ มีอะไรให้เราเก็บไปไหมไม่มีนะครับงั้นเราขอเลือกตำรวจผู้ชายละกันมาอาจึบ แล้วเจออะไรเนี่ยตำรวจผู้ชาย มาโผล่ไหนอีกวะเนี่ยอาจึบเอ๊ะเอ๊ะที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ยไม่คุ้นเลย อย่าบอกนะว่าเป็นที่ให้เราหนีอีกด่านหนึ่งนะฮะทุกคน ผมออกมาแล้วเอาไม่ใช่เหรอต้องฝั่งนี้เหรอไปฝั่งนี้ก็ได้อะลองไปฝั่งนี้ดูซิว่าเจออะไรเอ่ยฝั่งนี้อาจืบนี่ เอ๊ะกำลังเล่นอยู่อิ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้โหทุกคนที่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนะครับลูกตำรวจมาเล่นด้วยกันไหม มาเล่นด้วยกันไหมเอ้ยเอ้ยทุกคนผมเจอลูกตำรวจแล้วโอ้โหโคตร hardcore เลยเฮ้ยออกยังไงวะเนี่ยช่วยเปิดออกให้หน่อยได้ไหมครับตรงนี้ผมจะออก หาทางออกไม่เจอเฮ้ยมาเล่นด้วยกันไหมเออนี่ไงนี่ไงทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างอาทิตย์อ๋อไม่ได้นะครับต้องแต่งตัวอันนี้คือเป็นตัวละครนะครับที่เราแต่งตัวนะครับงั้นเราต้องวิ่งมาทางนี้ละกันนะครับเราสามารถเข้ามาได้ด้วยเอ๊ะนี่มันอะไรเฮ้ยเอ๊ะนี่มันนักรบอะไรวะเนี่ยเอ๊ะ นายจะต้อง กระโดดข้ามหัวเหรออาทิตย์นี่เฮ้ยมีคนหลบมาได้ฉันเป็นคนที่เฝ้าตรงนี้เอ้ยเจอแล้วทุกคนคนที่เฝ้าตรงนี้นี่ว่า โอ้โหทุกคนแล้วเราจะกระโดดไปยังไงวะเนี่ยไม่ให้โดนโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจัง อาจึ๊บนี่ เอ๊ะไม่ได้เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ดูเหมือนว่าเราน่าจะ ออกจากตรงนี้ยากแล้วนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรให้เราเก็บเลยนะครับอยู่ตรงนี้อันนี้จะสวิตช์อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมกดสวิตช์แล้วแล้วก็ออกตรงนี้นี่เองโอ้โหเอ้ยนึกว่าออกตรงไหน ออกตรงนี้แล้วเนี่ยทำไมทางมันคุ้นๆมาเนี่ยคล้ายๆที่เดิมเลยนะครับแต่ก็น่าจะไม่ใช่นะฮะเฮ้ยติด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 กระโดดกระโดดโอ้โหตกลงไปน่าจะไม่รอดนะครับเนี่ยโคตรโหดเลยไปจึ๊บปีนมาด้านบนค่อยๆเกระโดดกระโดดเอ้ยเกือบเกือบเกือบ นี่ไงเจอแล้วทางออก นี่ไงทางออกไหมเปิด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 จึ๊บนี่โอ้โหยังไม่เจอทางออกอีกแล้วเนี่ยเอ้ยวิ่งชนหน่อยอ้าวเปิดไม่ได้อีกเวรกรรมแล้วเจอทางออกแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองทางออกก็ได้เปิดแล้วนะครับเราต้องปีนขึ้นจากด้านบนนี้นะครับแล้วก็กระโดดจึ๊บฉันเอ้ยมีคนแหกคุกมีคนแหกไม่ไหวแล้วรีบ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  โอ้ยเกือบไม่ทันนะครับเราต้องลงลิฟต์ก่อนนะครับตอนนี้แล้วก็จะมาเจอกับเฮ้ยนี่มันตำรวจยากโอ้ น้อยที่สุดเราก็ได้เจอกันสินะเอ้าอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวอะไรครับเนี่ยผมอยู่ผมก็มาตรงนี้เฉยเลยเฮ้ยกุญแจนี่ไงเจอแล้วกุญแจแล้วก็ทางไหนอะทางนี้เหรอจึ๊บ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 นี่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 ทางเปิดทางเปิดทางเปิดเรียบ เจออีกแล้วอ๋อมีคนแหกคุกอีกแล้วมานี่เฮ้ยเจ้าหนีไปไหนจ้าลงมานี่โหเกือบไม่รอดนะครับขึ้นมาบนนี้ได้แล้วเฮ้ยว่าแต่กุญแจตรงเนี้ยเราจะต้องไปเอาตรงไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ไงใช่ไหมจึ๊บ ใช่หรือเปล่าเปิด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  จึ๊บเปิดมีอะไรไหมกุญแจไม่มีกุญแจอยู่ตรงไหนเอ่ยกุญแจน่าจะอยู่ฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้เปิดจึ๊บ จึ๊บเปิดนี่ไงเจอแล้วกุญแจ จึ๊บจึ๊บเจอกุญแจแล้วเย้ได้กุญแจทางออกแล้วจึ๊บเปิดตรงนี้ เงียบ นี่ทางออกโอ้โห ด่านนี้เดี๋ยวโอ้โหมันจะพังนะครับทุกคนเราต้องรีบวิ่งนะครับมันจะทะลุลงไปแล้ว ได้อยู่โอ้โหต้องกระโดดนะครับนี่ต้องวิ่งไปตามทางนะครับโอ้โหกว่าจะถึงฝั่งนู้น เฮ้ยนี่มันผีตำรวจนี่หว่าโอ้โหมีผีตำรวจด้วยโคตรโหดเลยเฮ้ยเรารู้ว่ามันตายแล้วนะครับมันคือกับดักนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับห้ามโดนนะครับไม่งั้นเราโดนผีตำรวจหลอกแน่เลยนะครับโอ้โหโคตรโหดนะฮะณตอนนี้เฮ้ย ทางออกตรงไหนตรงนี้เหรอทางออกนี่ไงทางออกเอ้ยนั่งรถนั่งรถจึ๊บนะไปเลยได้เวลานั่งรถแล้ว ออกไปข้างนอกกันยู เอาอยู่ไหนวะเนี่ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเพื่อนเอาเฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยทำไมทางเป็นแบบนี้วะเนี่ยโอ้โหทุกคนผมอยู่นอกแมปเฮ้ยผมอยู่นอกแมปเฮ้ยไม่นะอะไรวะเนี่ยอยู่นอกแมปเฉยเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอยู่ก็มาเกิดตรงนี้เฉยเลยมาฮะต่อมาก็คือทางอะไรอะไรอะอะไรอะเฮ้ยประตูปิดว่ะเฮ้ยนี่มาตัวอะไรวะเนี่ยมาเล่นด้วยกันไหม มาเล่นด้วยกันไหมมานี่เอ้ยนี่หมานี่หว่าหมาตำรวจเอ้ยหมาตำรวจหมาตำรวจเอ้ยหมาตำรวจเห่าหมาตำรวจหมาตำรวจเอ้ยหมาตำรวจ หาทางออกเอ้ยเอ้ยโดนหมากัดผมโดนหมากัดโอ้ยมีหมาตำรวจด้วยโคตรโหดนะครับทุกคนหมาตำรวจเออนี่หมาตำรวจเออนี่รีบวิ่ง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 อาชีพหมาตำรวจเออโอ้ยหมาเห่าหมาเห่าหมาตำรวจโอ้โหโคตรเยอะนะครับนี่มีหมาตำรวจด้วยเอ้ยรอดแล้วนั่งเรือต่อไปเลย let's go เอออยู่ไหนเออจืบเออโอ้หาทางออกโอ้โหกว่าจะออกคุกได้นะครับโคตรโหดเลยคุกนี้อะไรวะเนี่ยคุกบ้าอะไรวะเนี่ยทางออกคือแบบว่าโคตรโหดเลยครับอันนี้คือเราวิ่งข้างๆอะไรนี้เฮ้ยเราไม่ต้องขึ้นก็ได้เออนี่อะไรครับเนี่ยมาละมาละเจออะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรด้านหน้าเราวะเนี่ยน่าจะเป็นผู้คุมสุดท้ายหรือเปล่าเอ๊ะ ตอนนี้ฉันกำลังเอ้ยเราเจอผู้คุมแล้วคนมาสู้กันหน่อยสิผู้คุมมานี่นี่ นี่นี่สู้หน่อยสิผู้คุมนี่อะไรเราผู้คุมนี่นี่สู้กับผู้คุมหน่อยเออนี่นี่ นี่ นี่โดนไหมนี่โดนไหมเออหมุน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 นี่นี่เออสู้กับผู้คุมแล้วครับตอนนี้นี่มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวขอพักก่อนนี่กระโดดฟาดกระโดดฟาดนี่เออเอาไปกินผู้คุมนี่โอ้ยผมสู้ไม่ได้หรอเนี่ย แค่นี้กระจอกมากเลยเข้าไปในคุกเหมือนเดิมเหอะโอ้ยเอาทางปิดเอาแล้วครับทุกคนตอนนี้เราจะสู้กับผู้คุมไงวะเนี่ยมาแล้วมาผู้คุมขอสู้หน่อยซิมานี่อะไรเล่านี่นี่ นี่ นี่เออโดนไหมโดนโดน โดนนี่นี่ฟาดมาฟาดกลับฟาดมาฟาดกลับเออนี่นี่โอ้ยผมโดนผู้คุม มาแต่เลือดผู้คุมทำไมเยอะจังวะเนี่ยเออนี่ฟาดไปดิฟาดไปเลยว่าแต่เลือดผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยไม่เห็นมีเลยนี่นี่ไหวไหมเอ่ยไหวไหมโอ้โหไม่ไหวนะครับทุกคนแล้วเราจะสู้ยังไงวะเนี่ย ไม่ไหวนะฮะ ดูเหมือนว่าด่านนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับทุกคนเพราะว่าเรารู้กันนะครับว่าเลือดเราอยู่ตรงไหนเออมานี่มานี่เออเราจะ เออนี่นี่ นี่ นี่เออนี่ นี่เออมานี่วิ่งตามมาเออเราต้องวิ่งถอยหลังตีนะครับทุกคนนี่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 เออได้ไหมรอบนี้ได้ไหมเหมือนจะได้นะครับเนี่ย เหมือนจะได้ เหมือนจะได้ขอฟาดไปหนึ่งทีโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ฟาดหนึ่งทีฟาดฟาดไปหนึ่งทีนี่นี่ตามมาตามมานี่ถอยหลังตามมานี่เออเราจะไปเดินหน้านะครับเราต้องถอยหลังสู้นะครับนี่เออนี่ นี่ นี่ฟาด ฟาดไปหนึ่งที โอ้ย กว่าจะตายนี่ฟาด ฟาดไปหนึ่งที มาดิ มาดิ ฟาด เดินตามมา เดินตามมา ฟาดไปหนึ่งที ฟาดไปหนึ่งที โอ้ยโอ้ย นี่ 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 เออ นี่ยังไงเล่า ยังไงเล่า เดินตามมาทำไม นี่เอาไปกิน เอาไปกิน เย้ โอ้โหกว่าจะชนะได้นะครับเนี่ย โอ้ยใช้เวลานานมากเลยนะครับ ยังไงต่อขึ้นเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าทุกคน ได้เวลาขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้ว ลาก่อนนะ ได้เวลาออกจากที่นี่แล้ว เฮลิคอปเตอร์ ไปเลย อยู่ ถึงยัง ถึงยังเอ่ย อยู่ ดูเหมือนว่าเราน่าจะถึงเป้าหมายแล้วหรือเปล่านะครับ นี่คือเราน่าจะออกมาจากข้างนอกได้แล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นการแหกคุกได้สำเร็จนะครับนี่ออกจากคุกนะครับของตำรวจหญิง เย้ ผ่านแล้วนะครับทุกคนก็ถือว่าภารกิจเราสำเร็จ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนอยากให้เล่น EP ไหนเล่นแบบไหนนะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับบ๊ายบาย